นักเรียน เคารพ สวัสดีค่ะ การสวดโอ้เอ้วิหารราย โรงเรียนสตรีวิทยา ทำนองกาบยานี11 สาธุ สะ ละเออฮาเออฮาเออเอยจะ หึงเงงเอยขอ วายหึงเงงเงอฮาเอยพระ หึงเงงเอยสีไตร เออเออเออเอยสะเอย ระนา เออเออฮาหึงเงงเอยพ่อแม่ละเออฮาเออฮาเอยแลหึงเงงเอยครูบาหึงเงงเงฮาเอยเค หึงเงงเอยวะดาเออเออเออเอยในเอยราศี เออเออฮาหึงเงงเอยข้าเจ้าละเออฮาเออฮาเอยเอาหึงเงงเอยก็ขอหึงเงงเงฮาเอยเข้าหึงเงงเอยมาต่อเอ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 ยก็เอยกามีเออเออฮาหึงเงงเอยแก้ไขละเออฮาเออฮาเอยในหึงเงงเอยเท่านี้หึงเงงเงฮาเอยดีหึงเงงเอยมิดีเออเออเออเอยยาเอยตรีชาเออเออฮาหึงเงงเอยจะรำละเออฮาเออฮาเอยคำหึงเงงเอยต่อไปหึงเงงเงฮาเอยคอหึงเงงเอยลอใจละเออเออเออเอยกุเอยมาราเออเออฮาหึงเงงเอยธรณีละเออฮาเออฮาเอยมีหึงเงงเอยราชาหึงเงงเงฮาเอยดาวหึงเงงเอยพาราละเออเออเออเอยสาเอยวะขีเออเออฮาหึงเงงเอยชื่อพระละเออฮาเออฮาเอยชัยหึงเงงเอยสุริยาหึงเงงเงฮาเอยมีหึงเงงเอยสุดาละเออเออเออเอยมะเอยเหสีเออเออฮาหึงเงงเอยชื่อว่าละเออฮาเออฮาเอยสุหึงเงงเอยมาลีหึงเงงเงฮาเอยอยู่หึงเงงเอยบุรีเออเออเออไม่เอยมีภัยเออเออฮาหึงเงงเอย ทำนอง กาบสุรางคณา 28
ขึ้นไม่เออเออเออ เอยใน กล กอกาเงยว่าคนเอ่ย ระคนเงยกันไป เฮอ เอ็นดูเงยผู้ทอนเอ่ย มานอนเงยในไพร เฮอ มณฑลเงยต้นไทรเอ่ย แทนไทยเออ เอยชยนสถานเออเออเออเอยส่วนสุ เออเอย เอยมาลี วันทาเงยสามีเอ่ย เทวีเงยอยู่งานเธอ เฝ้าอยู่เงยดูแลเอ่ย เหมือนแต่เงยก่อนการเธอ ให้พระเงยผู้บานเอ่ย สำราญเออ เอย วิญญาเออเออเอย
ทำนอง กาบฉบัง 16
ขึ้นกงจงจำเอยสำคัญทั้งกลเอยปนกัน รำพันเอ่ยมิ่งไม้เอ่ยในดงเอ่ยไกรรางยางยูงเอ่ยสูงระหกตะลิงปลิงเอ่ยปลิงประยงคันทรงเอ่ยทรงกลิ่นเอ่ยฟินฟ้าเอ่ยมะม่วงพลวงพลองเเอยช่องน้ำล้นเกลื่อนเอยเถื่อนทาง กินพลางเอยเดินพลางเอิงเอยวางเนินเอยเห็นกวางย่างเยืองเอยชำเลืองเดินเหมือนอยากเอยนางเชิญ พระแสงเอยสำอางเอิงเอยข้างเคียงเอยเขาสูงฝูงหงส์เอยลงเรียงเริงร้องเอยสองเสียง สำเนียงเอยน่าฟังเอิงเอยวังเวงเอย นักเรียนที่เคารพ ขอบคุณค่ะ